มีวันหยุด3วันหนีเมืองหลวงไปเที่ยวต่างจังหวัดดีกว่าค่ะ ใช้เวลาเดินทางในการไปครั้งนี้ก็2ชั่วโมงกว่าๆ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ เดินทางมาถึงแล้วค่ะทุกคน หนีมานอนอยู่นี่2คืน เรือวิ่งผ่านเยอะมาก ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆแถวๆนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนลงว่ายน้ำ น้ำไม่ใสค่ะทุกคน ดูมันเป็น อะไรค่ะ เป็นละอองสีเขียวๆเนี่ย น้ำไม่ใส แต่อากาศก็ดีอยู่วันนี้ บรรยากาศ ตรงนั้นก็จะเป็นบาร์ค่ะ ขาวๆ มองเห็นไหม ทุกคน จะตีโป่งด้วยผ้าถุงนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวใส่ผ้าถุงก่อน ไม่ได้เลย เสร็จจากตีโป่งแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำเยอะเลยค่ะ ดูดน้ำหวานใหญ่เลย น้องบินไปก็ยังตามถ่ายบลูเบอรี่เริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้ว เล่นน้ำเหนื่อยๆก็นี่เลยค่ะมากินอาหารหลังจาก เสร็จมื้อนี้แล้วเราก็ออกเดินทางไปชนภัยค่ะ ก็นั่งเรือมาฝั่งตรงข้ามที่ชี้ให้ดูว่าตรงนี้มีบาร์ก็จะ มานั่งบาร์ตรงนี้ ก็เห็นพอดีค่ะซาวน่าเรือ สถานที่ตรงนี้ก็จะมี เรือมาจอดเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นที่เดียวที่ อยู่ละแวกนี้ หลังจากแวะเสร็จแล้วเราก็นั่งเรือไป
เรากำลังจะลอดสะพานตรงนี้ไปนะคะ
และแล้วก็มาถึงสถานีต่อไปเป็นร้านอาหารเล็กๆอะค่ะ
ไปท้องน้ำ
ตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารที่ติดทางถนน ไปก็จะมี เรือจอดไม่เยอะค่ะตรงนี้จะเป็นร้านเล็กๆก็จะพักอยู่ตรงนี้ประมาณ15 นาทีค่ะกินไอติมเสร็จแล้วแล้วก็มาลอดตรงนี้ค่ะทุกคนออกมาเห็น เขาตกปลา ปลาออกมาแบบว่า เนี่ยเขายกปลาทุกคนเห็นไหมนั่นนะ แต่ไม่กล้าถ่ายรูปเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ว่าเอาก็เลยไม่กล้าถ่าย แล้วก็ออกเดินทางไปสถานีต่อไปค่ะ สถานีถัดมาก็จะเป็นเกาะเนี่ยค่ะก่อไฟเพื่อที่จะปิ้งย่างนิดๆหน่อยๆไม่มีถ่านนะคุณทุกคน เดินหาไอ้กิ่งไม้อยู่รอบๆข้างเกาะเนี้ยค่ะเป็นเกาะเล็กๆแต่ว่าตรงนี้สำหรับปิ้งย่างค่ะของคนที่เขาเช่าที่จอดเรือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือใหญ่ๆที่เขา เช่าจอด แล้วก็จะเป็นท่าเรือที่ว่าใครจะมาปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้ค่ะคนแถวนี้เขารู้จักกันหมด ท้ายคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปด้วยการก่อกองไฟของที่นี่ ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ